ท่านอ๋องแหย่ไม่ได้ตอนที่ 91 ท่านฟื้นจากความทรงจำแล้วเหรอครับ ใช่ แต่เรื่องนี้ห้ามบอกให้ใครรู้เด็ดขาด ดีจัง ความทรงจำฉันกลับมาแล้ว ชีวิตเราก็จะดีขึ้น เราไม่ต้องหลบซ่อนๆแบบนี้มันคับอกคับใจผมมากเลย ตอนนี้ก็จะจบแล้วสินะ เราต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเรา แล้วก็กลับสู่เมืองหลวง เฮ้อ เวลานั้นเราก็จะได้กลับไปเชิดหน้าชูตาสินะ <laughs> หยุด มีข่าวของว่านซีหยางไหม เฮ้ย พูดมากจริง เขาเป็นองครักษ์ของข้าสิ แล้วกลับไปที่ทุ่งหญ้าใหญ่ แล้วเจ้าก็จะได้อิสระ น่าจะไม่มีข่าวของเขานะครับ อะไรก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ เรื่องที่ไม่สำคัญเอาไว้พูดวันหลังแล้วกัน โง่แต่ซื่อสัตย์ วุ่นวายใจ ช่วยข้าเอาจดหมายนี้ไปให้เขาที บอกว่าข้าต้องการหลักฐานที่องค์ชายสองสมคบคิดกับชนเผ่าทูแวร์ อันนี้ชนเผ่าทูแวร์สมคบคิดกับองค์ชาย ไม่มีประโยชน์ต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ หลักฐานนี้เขาจะให้หรือ เรามีสิ่งที่เขาอยากได้และเขาจะให้แน่ ข้าขอให้ท่านช่วยตามหาหญิงคนหนึ่ง อะไรที่แลกได้ ข้ายอมทุกสิ่ง ใครกันที่ท่านให้ท่านอยากตามหา ถึงเวลานั้นข้าจะบอกท่านเอง องค์ชาย ท่านหมายถึงหลินหันงั้นหรือ อืม เอ๊ะ เฮ้ย โถ่เว้ย นอนไม่หลับเลยวะ นี่ โอ้ย แทนที่จะได้พักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อน เอ๊ะ มีเสียงอยู่ฝั่งนั้นไปดูซะหน่อยดีกว่า เจ้าไปก่อนสิ ครับ เออ